สวัสดีครับ วันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำเช่นเคยครับ เนื้อหาสาระในคลิปนี้จะมาพูด ในประเด็นเรื่องแจกกล้าไม้มงคลฟรีทั่วประเทศ รายละเอียดที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไล่เลียงเล่าสู่กันฟังนะครับสืบเนื่องจากกรมป่าไม้ครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาได้มีโครงการพฤกษามหามงคลครับซึ่งเป็นโครงการที่เรียกว่าเป็นการแจกของขวัญปีใหม่นะครับกล้าไม้มงคลมีให้เลือกสิบชนิด สิบล้านกล้านะครับนะครับโดยลักษณะวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นอกจากเป็นของขวัญปีใหม่แล้วเป็นการเรียกว่าเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ให้แก่ประชาชนที่นำกล้าไม้เนี่ยไปปลูกไปปลูกในพื้นที่ของตนรวมถึงเป็นการเพิ่ม พื้นที่สีเขียวของประเทศ ถามว่า ไม้มงคลสิบชนิดนี้มีอะไรบ้าง ขอรับได้ที่ไหน เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ไม้มงคลสิบชนิดนี้นะครับประกอบไปด้วย พยุงนะครับหนึ่งพยุงสองขนุนนะครับสามมะขามนะครับสี่ตะเคียนทองนะครับห้ากันเกาหกสักนะครับเจ็ดประดู่ป่าแปดมะค่าโมงเก้าราชพฤกษ์สิบทรงบาดาลนี่ครับเป็นไม้มงคลสิบชนิดที่แจกนะครับที่จะแจกจ่าย และ ขอรับได้ที่ไหนก็คือกรมป่าไม้กรมอุทยานนะครับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์สำนักทรัพยากร ทางทะเลและชายฝั่งก็ประมาณว่าเป็นหน่วยงานในกระทรวงทรัพย์นั่นแหละครับในระดับจังหวัดก็ลองติดต่อสอบถามได้ที่อะไรครับ หน่วยงานเกี่ยวกับป่าไม้ ของจังหวัดนั้นๆครับซึ่ง สาระสำคัญนะวิธีการขอรับเนี่ยเขาก็มีการขอรับแบบออนไลน์ครับแล้วก็แบบ walk in ครับเดินเข้าไปในพื้นที่เพื่อขอรับเองเลยนะครับก็คือแบบออนไลน์ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมป่าไม้นะครับแบบ walk in ก็คือเดินเข้าไปตามนั่นแหละครับตามจุดบริการตามพื้นที่ของกรมป่าไม้ โดยนะสามารถจองกล้าไม้นะครับตามโครงการพฤกษาพฤกษามหามงคลเนี่ยได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไปนะครับหวังว่าข่าวสารนี้จะพอมีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ